เอาเริ่ม
สวัสดีค่ะช่องกระต่ายผู้เรียค่ะ
วันนี้หนูมาทำอะไรคะ
ไม่ได้กลัวไฟนะคะมาเลี้ยงวัวด้วยค่ะก็เอาอะไรอ้อยไปด้วยค่ะ
ค่ะ เลิกเรียนแล้วหนูมาเลี้ยงควายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนไหนไหนมาดูสิ ไหน ควายหนูอยู่ไหน
ควายหนู
หนูอยู่ไหนน้องอิงนู้นอยู่ทุ่งนา อยู่กลางทุ่งนานะคะ
พี่น้องมีป่าอ่ะ
ไหนมาเล่นกองดินทรายรอควายขึ้นมาก่อน
รู้ใครมีกระไรอ้อน
เออ นั่งลงนั่งลงน้องอิง ไหน
เร็วมาใส่คลิปเร็ว
ไหนทำเค้กก็เร็ว เอาเทียนปักก็เร็ว
คุณแม่เดินเสียงปักก็ใส่ดีไปน้ำ
เออ นั่นแหละเอาใส่ นั่งลงน้องอิงนั่งลง
ใส่ดีไปเลยนี่
เอา Happy Birthday เร็ว
Happy birthday to you. Hey, happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้ยเป่าเป่าเป่าน้องอิงเป่าเป่า เก่งจังเลย
ผัดไปกวาดผัดไปบ่
ไหน
ผัดไปบ่
เออผัดผัดผัดเอาตัดตัดแล้วเร็ว
นี่แผ่นตัด เยี่ยก็ตัดจากไหน จากไหน
อย่าเห็ดน้อง นี่
จากไหน
อย่าเห็ดอย่าเห็ดอย่าเห็ดใส่กันเคียงอะ
จากไหน ก็ใส่ ก็ตัด
มามาเมียมาเมียมาเมียเร็วเร็วเร็ว เอาน้องอิงฝากกดไลค์หน่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องน้ำอิงด้วยนะคะ เอาขอบคุณค่ะก่อน
กดไฟให้ขีดแล้วเนี่ย กดไฟให้